สระว่ายน้ำที่ได้ชื่อว่าเป็นเสมือนปีศาจ สวัสดีค่ะ วันนี้ MDMF.TV จะมาเชิญชวนเหล่านักผจญภัยที่ชื่นชอบความตื่นเต้น และอยากจะมาท้าทายความกล้าว่ายน้ำในสระปีศาจบนขอบน้ำตกวิกตอเรียสระว่ายน้ำที่ได้ชื่อว่าเป็นเสมือนปีศาจที่อาจจะกลืนกินคุณหากคุณเผลอสระว่ายน้ำที่มีชื่อเสียงของโลกนี้ จะเข้ามาท้าทายความกลัวของเหล่านักผจญภัยที่ชื่นชอบความตื่นเต้น น้ำตกวิกตอเรีย หรือในชื่อท้องถิ่นว่าโมชิโอวาทุนยา ตั้งอยู่บริเวณรอยต่อของประเทศแซมเบียและประเทศซิมบับเว เป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ถูกค้นพบโดยดรเดวิด ลิวิงสโตนในปีคศ 1855 และได้ถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปีคศ 1989 หวังว่าข้อมูลนี้จะถูกใจเหล่านักผจญภัยนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ